มันก็คือช่วงที่เราแต่งอัลบั้มหนึ่งแหละ แล้วก็มันก็เป็นการ เริ่มลองเขียนเพลงอย่างจริงจัง อย่างสิ่งเหล่านี้เราเรารู้สึกว่ามันเป็นหนึ่งในตัวแทนที่มันสะท้อนภาพวิธีคิดหรือความรู้สึกเรากับกับสิ่งต่างๆ อย่างอย่างโดยเฉพาะความรักในช่วงเวลานั้นนะว่าเรารู้สึกกับมันแบบไหน
เธอเคยเชื่อไหมเราต่างเกิดมาเพื่อใคร คนหนึ่ง ทุกคืนวันจะมีชีวิตเพื่อกัน และกัน
เราฟังเพลงรักกันมาโดยตลอดแหละ แล้วเราก็รู้สึกว่า เออทำไมแบบสิ่งที่เราฟังฟังมา มันหวานหอมซะเหลือเกินอะไรเงี้ยฮะหมายความว่าคือความรักที่ดีอ่ะมันมันดีอยู่แล้วฮะ แล้วเราก็แล้วเราก็อยากให้มันเกิดขึ้นกับคนทุกคนอยู่แล้วแบบใครๆก็อยากมีความรักที่ดีอ่ะนึกออกไหมครับไม่มีใครแบบว่าเฮ้ยฉันอยากอกหักว่ะอยู่ดีๆเราก็แบบเฮ้ยเราว่าเราว่าอกหักมันเท่ดีเราว่ามันไม่ใช่แบบนั้นนะเพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่าความรักที่ดีอ่ะมันเกิดขึ้นกับทุกคนทุกวินาทีจริงๆเหรอ เพราะนั้น เรามาพูดความจริงกันเถอะ สิ่งที่เราเจอมาไม่เห็นเป็นแบบนั้นเลย เราไม่ได้เจอความรักที่ดีเลย อะไรอย่างเงี้ยฮะ สิ่งที่เราเจอมามันมันไม่ได้เป็นแง่มุมในเพลงที่เราเคยเคยได้ยินมาอะไรอย่างเงี้ยครับว่าแบบว่าเฮ้ยเรามองขึ้นไปท้องฟ้านี่แบบเราจะเห็นแบบแสงจันทร์ดวงดาวทุกคืนไม่อะบางคืนมันก็ไม่มีนี่ หรือแบบอะไรอย่างเงี้ยฮะแบบหรือหรือแบบความรักที่ดีมันมีไหมมันก็คงมีแหละแต่เพียงแต่เราอาจจะไม่ได้เจอ เพราะนั้น เราอยากพูดความจริงเรื่องเนี้ย
แต่ไม่ใช่ฉัน ไม่ใช่แค่ฉัน ที่เชื่อว่าดวงดาวจะมีอยู่เต็มฟ้าทุกคืน แต่เราต่างเกิดมา เพื่อให้คนคนหนึ่งทำร้ายและกลืนชีวิตเราไปไม่
เราว่าเราโดนมันไม่ใช่ความรักขบถอะเราเราเราว่าเราโดนความรักตลกมากกว่าเราก็อยากเจอความรักที่ดีอะเราว่าถ้าถ้าเรามีความรักที่ดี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 อย่างเงี้ยเราคงไม่พูดเรื่องแบบนี้ครับมันสิ่งหนึ่งที่เราที่เรายังยังทำให้เราแบบ ทำงานต่อต่อมาเพราะมันยังมีเรื่องอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นแล้วเราก็ยังรู้สึกกับมันมากๆแค่เป็นคนเล่าเรื่องผ่านเพลงที่แบบเฮ้ยเราเจออันนี้มานะเราเราโดนความรัก แบบนี้มาหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยฮะเราเราแค่เล่าเล่าเรื่องที่เราเคยเจอมาให้ฟังแค่นั้นเองครับ